มาเรามาต่อกันที่ด่านที่สิบสามกันเลยนะ ลุย เปิดหมายยิงอีกแล้ว เพิ่มเติมคือเรามีเฮลิคอปเตอร์
New objective.
โอ้ง่ายๆภารกิจคุ้มกัน
Enemy detected. Our unit is under attack.
แค่นี้ก็น่าจะพอละ สู้ชิวๆ อ้าว เรามาดู เอ ไอ โง่กันนะฟังเราไปให้ป้อมปืนมายิงเล่น โอ้ว้าว ไป ขึ้นไปรัวๆ อ่ะอย่างน้อยมันก็พังแล้ว ไปไปโชว์ความโง่สักหน่อย เออ นั่นแหละพังไปซะไอ้คันนั้น โอ้ว้าว มีคันหนึ่งโง่ โอ้ว้าว สุดยอดไปเลย เป็น เอ ไอ ที่โง่ที่สุดแล้วมั้งในเกมเนี่ย
Enemy detected.
สองจุด โอ้ง่ายๆ ไปเคลียร์จุดนี้กันเลย โอ้โห
Enemy detected.
อีกมือหนึ่งจับไมค์หูฟังอีกมือหนึ่ง เล่นลำบากดีแฮะ ถ้าไม่จับไมค์เสียงมันเบานะ เบาแบบแทบไม่ได้ยิงเลยอะ
Our unit is under attack.
นั่นแหละ เลยอีกคันหนึ่ง โอเค เปิดแมป นี่แน่ ฆ่ามัน ถ้า เอ ไอ ตัวไหนโง่นี่คือปล่อยตายเลยนะ เพราะว่ายังไงเราก็แบบเน้นรถถังหนัก แค่แบบคุ้มกันเกาะหนาๆก็พอละ
Enemy detected.
ตรวจพบศัตรู อ๋อ ป้อมปืน มีใครยังโง่เข้าป้อมปืนอีกไหมไอ้คันนี้ อ๋อ มันแค่มาตรงๆเฉยๆ รอดไป
Our unit is under attack.
นึกว่ายังโง่อยากบวกกับป้อมปืนแบบหนึ่งคันหนึ่งป้อม ไป เฮลิคอปเตอร์นำหน้า เปิด map ส่วนกล่องนี้เฝ้าด้านหลัง
Enemy detected.
นั่นแหละ คามัน เฮลิคอปเตอร์ไป ช่วย
Unit is under attack.
โอเค กองนี้ก็ค่อยๆตามไปด้านหลัง เมื่อมันอ้อมมา สองตัวสุดท้าย สวย ไป เออ แมปทางโน้นยังดำ ยังไม่ได้ไปเปิดเลย เดี๋ยวหอเฝ้าด้านนี้ ไป เปิดแมป โอเค ไม่มีอะไรนะ เปิดแค่ช่องนี้ก็พอละ ถ้ามันมีก็จะได้ยิงทัน มา ถอยกำลัง เรียบร้อย ชนะ ง่ายๆ แค่ เอ ไอ โง่เฉยๆ
Objective complete.
สำหรับคลิปนี้ก็ไปเพียงเท่านี้นะ
Victory.